สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวมื้อนี้แอลจะพาเขาไปในเมืองอีกเนาะจ้าเนาะไปหาหมอผู้หญิงจ้ามีนัดตรวจประจำปีเนาะจ้าเนาะไปน้ำกันน้ำแอลจ้ามื้อนี้ อากาศดีมากเลยจ้ามื้อนี้บ่ฮ้อนบ่หนาวเนาะจ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้แอลต้องไปหาหมอผู้เดียวนะคะผมอยู่บ้านเนาะ ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืน
มา
ก็ไม่เสียดาย
แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ
ป้าจ้าเพื่อนๆจ้าไปหาหมอกันน้ำกันน้ำแอลเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แอลมีนัดหมอ10 โมงเช้านะคะ10 โมง 10 นาทีเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไปน้ำกันจ้า นี่จ้า ช่วงนี้นะคะ ร้านค้าเนาะก็เจ้ากับจะปิดเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดจ้าเพื่อนๆนะคะ ของเขาของเก่า ห้องรอจ้ะห้องรอตรวจ นั่งรอหมอ Ja, aber das ist alles zu. Das geht gar nichts mehr.
Alles zu.
Ja.
Das ist es ja. Man kann, also muss man gleich wieder nach Hause fahren.
Nach Hause fahren, genau.
Ja.
Ist gar kein Leben mehr. Es ist gar kein Leben mehr.
Bitte?
Es ist gar keine, man ist ganz anders Beschränkung geworden, unser Leben, ne?
Ja, ja. Ja. Naja, aber es ist nicht so gut. Und jetzt, wo das Wetter so schön ist, ne? Man könnte so viel unternehmen, ne? Und geht nichts. Es geht nichts, nichts, nichts.
Geht nicht, nee, nee. Ja, das ist wohl wahr.
Traurig, traurig.
Naja.
Dann nehmen wir Dienstag oder wollen Sie Dienstag oder Mittwoch?
Mir ist egal.
Ne?
<laughs> Ja.
Gut, nehmen wir wieder Mittwoch. So, der Name war Part, ne?
Ja. Dann sparen wir die Zeit zum Telefonieren.
<laughs> Ja, Hauptsache, Sie finden auch Ihren Zettel wieder zu Hause, ne?
<laughs> Wenn man schon Ja, ich hänge immer eine Pinnwand da.
Ah ja, das ist gut, ne?
<laughs> Ja.
Genau, so. Mittwoch, 23.02., 10:15 Uhr, ne?
Ja.
Bitte schön, Frau Part.
Dankeschön, dann bis nächstes Jahr.
Ja, genau. Bleiben Sie gesund, ne?
Sie auch, danke, tschüss.
Tschüss.
So, นี่ก็คือสถานีรถบัสเนาะจ้าเนาะนะคะ ปกติแล้วนะคะร้านค้านี่ก็จะเปิดเนาะจ้าเนาะแต่ว่าช่วงโควิดโคโรนาเนาะจ้าเนาะทุกร้านค้าจะปิดนะคะนอกจากร้านขายอาหารนะคะแล้วก็ร้านขายกับข้าวจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ จ้าหาหมอซะแล้วนะคะเดี๋ยวเอาผ้ายางเบิง ตัวเมืองเนาะจ้าเนาะไปเป็นเหมือนกัน จ้าร้านไอติมก็ต้องปิดเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆนะคะ ปิดหมดทุกร้านเลยจ้านะคะบ่มีร้านไหนเปิดเลยนะคะแถวนี้เนาะ ถนนว่างเปล่าหมดเลยจ้าเพื่อนๆจ้าเพราะว่าร้านค้าก็เจ้าปิดเนาะจ้าเนาะ มีเงินก็ซื้ออหย่างบ่ได้จ้ามื้อนี้เพราะว่าก็เจ้าปิดหมดทุกร้านเลยนะคะ โอ้ไว้อะ มาพอของหมักจ้าเพื่อนๆนาฬิกา สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า ทุกร้านค้าปิดหมดเลยจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ พอดีมื้อนี้ก็เจ้ามีตลาดนะคะตลาดประจำ อาทิตย์นะคะอาทิตย์หนึ่งจะมีเทื่อหนึ่งจากทางลินโบกนะคะเพื่อนๆนะคะจะพาไปเบิ่ง ตลาด อันนี้ร้านขายปลาจ้ะ นี่ร้านขายขนมปัง ส่วนทางนี้จะเป็นร้านขายเนื้อนะคะ แท่นี้จะเป็นร้านขายเนื้อนะคะเพื่อนๆ จ้าส่วนตึกอยู่ข้างหน้านะคะเพื่อนๆจะเป็นศาลากลางจังหวัดลินบูกนะคะศาลากลางเนาะ จ้าเพื่อนๆจ้าตรงนี้มื้อนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะตลาดประจำอาทิตย์นะคะของจังหวัดที่อาศัยอยู่นะคะลินบูกนะจ๊ะเนาะ กลับบ้านกันจ้าบัดนี้